สังคมไทยในยุคปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมาก ประชาชนหรือแม้แต่นักเรียนนักศึกษาเองก็ยังไม่รู้บทบาทหน้าที่ของตนเองเท่าที่ควร ดังนั้นในเรื่องสิทธิและเสรีภาพของนักเรียนจึงมีความจำเป็นต่อการศึกษาเพื่อที่จะให้เขานำไปใช้ใน อนาคตเพื่อที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุข กระบวนการเรียนรู้ในเรื่องของสิทธิและหน้าที่ที่จะเรียนรู้ในในเรื่องต่อไปนี้เราจะใช้กระบวนการกลุ่มโดยมีการระดมความคิดและมีการนำเสนอผลงาน ดังนั้นเรามาเรียนรู้และก็มาดูผลงานของนักเรียนพร้อมๆกันเลยครับ ครั้งที่แล้วที่ครูให้พวกเราไปศึกษาค้นคว้าในเรื่องของ สิทธิและหน้าที่ของตนเองก่อนที่จะนำมาเรียนในชั่วโมงนี้ครูหวังว่าทุกคนคงได้คำตอบที่อยู่ในใจว่าอะไรบ้างที่เป็นสิทธิหน้าที่เสรีภาพที่เกี่ยวข้องกับตัวเองอะไรบ้างลูก สิทธิการมีชีวิตเดี๋ยวเราจะมาเดี๋ยวเราจะได้มารู้กันอีกว่าสิทธิของการมีชีวิตเป็นยังไงสุดารัตน์ สิทธิในเรื่องของการเรียนมีอีกหลายๆสิทธิมีอีกหลายๆหน้าที่และก็มีอีกหลายๆเสรีภาพที่พวกเรายังต้องเรียนรู้กัน การสร้างสรรค์งานที่ไปออกมาในรูปของกระบวนการกลุ่ม เด็กจะได้แสดงฝีมือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานศิลปะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคิดวิเคราะห์แยกแยะสังเคราะห์จะได้งานออกมาที่มีประสิทธิภาพและนักเรียนก็จะมีความภูมิใจในผลงานตัวเอง
ได้ทักษะระดมความคิดระดมสมองของเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยมาช่วยกันในการทำงานของเราเนี่ยให้ดีที่สุดครับ แล้วก็เราเนี่ยจะนำผลงานเนี่ยไปนำเสนอหน้าชั้นเรียน เพื่อว่าจะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ย ได้รู้ว่ากลุ่มเราเนี่ยมีความคิดยังไง แล้วก็จะได้ข้อเสนอแนะจากเพื่อนๆว่าเรามีข้อบกพร่องยังไงในการทำงานเป็นกลุ่มของเราครับ
ที่ทำในวันนี้นะคะอาจารย์เขาจะให้ทำเป็น mind mapping ค่ะเกี่ยวกับพวกสิทธิเสรีภาพ แล้วก็กลุ่มดิฉันนะคะก็ได้ได้แบบแสดงความคิดของแต่ละคนค่ะ บางคนก็คิดได้ดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็ ก็เอามาเขียนรวมในแผ่น ก็อันนี้งานงานทีนี้นะคะ อาจารย์เขาก็จะให้มาแข่งค่ะว่ากลุ่มไหนมีความคิดที่ดีกว่ากัน แล้วก็ มีมีส่วนร่วมยังไง
เรื่องสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ของแต่ละบุคคลที่วันนี้ในการ ทำงานกลุ่มแต่ละกลุ่มได้รังสรรค์ผลงานของตัวเองนะครับสวยงามทั้งนั้นเลยนะครับถือว่าเป็นกระบวนการที่นักเรียนได้มีการระดมความคิดของแต่ละคน ประดิษฐ์สร้างสรรค์ผลงานของตัวเองออกมาและนำเสนอออกมาให้กับเพื่อนๆได้รับฟังรับชมนะครับเป็นสิ่งที่ครูครูคิดว่าตัวครูคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เพราะต่างคนต่างความคิดต่างคนต่างความรู้สึกแต่เอาความคิดของแต่ละคนมาหลอมรวมกันจนเกิดความคิด ในเรียกว่าความคิดขององค์รวมที่ความคิดของแต่ละคนนั้นมาอยู่ในแผ่น Mind Mapping ที่ครูตั้งโจทย์ไว้ให้ว่าให้นักเรียนค้นหาในเรื่องของสิทธิและเสรีภาพดังนั้นแต่ละกลุ่มทำได้ดีมากนะครับครูขอเสียงปรบมือให้กับผลงานทั้งสี่กลุ่มนี้พร้อมๆกันครับ
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่ง